สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะวินาทีสำคัญนะพี่น้องนะ เอาหอยไปฝากน้องฟรีไฟนะ FC
นี่เลยนี่เลย
เอานี่เลยวะ
โอ้นี่เลยนี่เลย
โอ้โอ้นี่นี่บักหอย
บักหอย
โอ้นี่ไม่ใช่บักหอยหรือเปล่า
ผมผมขออนุญาตเป็นคนมอบหอยนะ
ได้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 
ได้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 
ได้เลย
ผมขออนุญาต
พี่
ครับผม
มอบหอย
พี่เอกอยากมอบหอย
หอยนี่หอยอร่อยนะหอยอร่อยมากนะ
ครับ
ไหนไหน
ครับหอยจุ๊บ
ยายดูหอย
หอยจุ๊บ
โอ้โห
แบบ
จุ๊บหรือยัง เอาพี่เอกจุ๊บ
ช่วยโอ้โหจุ๊บอีก
อือหือ
โอ้ยผมก็บ้าผมก็บ้าอายุเนาะนะ
โอ้โหจุ๊บหอย ชอบจุ๊บหอยนี่ หอยเป็นหอยอร่อยนะไม่ขม
นี่นะ FC
มีหอยมาฝาก
ไม่ขมนะผมด้วย
เป็นของฝากเล็กๆน้อยๆครับหมู่บ้านไปสู่ปลา
โอ้
จากจากบ้านนอกครับ
งุ่มหอย ในโพธิบ่าวไทโซ่แล้วก็เอกกี้นะครับนะ
ครับผม
อ่า
แบ่งหอยให้คุณแม่กินเนาะ
อ่า
อ่ะขอบคุณครับเล็กๆน้อยๆนะครับ
อ่า
ครับผม
ผมครับผมนะฮะ
โอ
ครับ คร้
แบ่งหัอย
บ
แบ่งหอย
ครับแบ่งหอย
แพงหอย
เรา
กินเนาะ
วานสู่ปลา
ไม่มี หอย
ครับนะ
แกงกินแซ่บๆเด้อ
หอยนี่อร่อยฮะอร่อยไม่ขมนะ
ใช่ใช่นะ
เออ
อ่ารับรองว่าอร่อยครับผม
ถือโอกาสลาตรงนี้เลยเนาะนะพวกผมก็ขอ
ครับผม
เดี๋ยวไป
อนุญาตลานะ
ส่วนส่วนยายละช่างพงเรามีหอยอีกเป็นคุ เดี๋ยวแบ่งให้ช่างพงยายละ นะฮะ
ขอบคุณหลายๆที่รับชม
เราก็จะมีแบ่งหอยไปให้อ่าช่างพงยายละอยู่
น้องให้กับบ้านก็
เอาเหล็กเลยเด้อเหล็ก
เออมันเนาะให้หมดแหละ
เออ
ชื่อหนึ่งนะ
ฮะ
เหล็กเส้นหนึ่งเหลือน่ะ
เล็บลูก
เอาไปยังไง
โพธิมันอยากทิ้งก็ทิ้งไปเลย
เดี๋ยวบอกอัน
เก้าอี้มันน่ะ
ฮะ
เออ มาทิ้งบอกเก้าอี้น่ะ
อยากทิ้งก็ทิ้งไปเลย
โอ้ ฮะให้ให้คอยเอาเหล็กไปบ่
เออเอาเล็กไป
เอาเหล็กไปยังไงนี่
เดี๋ยวให้โจ้ขึ้นไปนั่งท้ายก็ได้
ฮะมันเต็มไปด้วยของแล้วด้วยนี่เด้มันมันต้องพลาดอ่ะ ใส่ท้ายไป นี่นะ หลังจากถ่ายคลิปเสร็จก็จะประประมาณนี้นะ FC
นั่งโลเล
นั่งโหลดคลิปกันคนละมุมเลยท่านผู้ชมทุกท่านเนาะ
ครับ
ที่เคารพรักนะ
ครับผม
และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ต้องไปสวบข้าวเที่ยงแล้ว
อ่าเรา
ทานทาน
นะครับ
เราเพิ่งสวบ
ทาน
อ่าทานทานเนาะ
โอ้สวบ
เออสวบไม่ได้นะไม่ใช่ปลาเลยเนาะ
เพราะเลย ใช่สวบที่ปลา
อีสานพาสวบ
เราเราต้องสีแตก
นะ
หลังทั้งหมด
โอเคครับผมก็ฝากคลิปไว้เท่านี้นะฮะอย่าลืมนะฮะ subscribe แบมกุตุกระดิ่งปิ้งขีนาสกิลอื่นคือพอจักรจันทร์ด้วยพี่น้องครับผมครับผม
อืมเจ๋วนะ.